สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพ้อกันใน บรรยากาศตอนสายๆจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเข้าป่าหาหน่อไม้จ้า มื้อนี้พ้อกันในเช้าของวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 สาวป๊อบพาเข้าป่าหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องในช่วงเห็ด ว่ายจ้า ก็รอเห็ดปวกเกิดจ้าพี่น้องรออีกจัก 2-3 มื้อจ้า ว่าเห็ดหยังสิเกิดต่อจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มาหาหน่อไม้นำกันจ้าพี่น้อง เข้าป่าหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ มันสิมีบ่จ้ะ หลายอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นขึ้นลำเบิด ขึ้นแบบสูงจ้ะ บ่ได้มาหาดนเลยเนาะจ้ะพี่น้อง สองหน่อจ้ะพี่น้อง รุ่นนี้เอาได้อยู่จ้ะเอาไปเผาแล้วก็ไปเซียนจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเส้นหน่อยๆไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ วันนี้เขาป่าหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ต่อเห็ดออกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ต้นนองงามๆจ้ะ หน่อนึงจ้ะ สวยเลยจ้า หน่อนึงจ้ะ ป๊อบลืมถุงมือเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้เอาถุงมือมานำ รุ่นนี้สิเอาไปเผาเด้อจ้ะ ไปต่อจ้ะ ไปอีกกอหนึ่งจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นสิมีบ่ บ่ได้มาเอาดนละจ้ะเพิ่นขึ้นลำเบิดจ้ะพี่น้องกอนี่ก็ขึ้นลำเบิดจ้ะพี่น้อง โอ้ บ่ได้มาเอาดน ข้างล่างบ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง นี่เป็นฝายน้ำล้นเด้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดห่างกา หาหน่อไม้สู่พี่สู่น้อง เบิ่งละจ้ะพี่น้องรอเห็ดออกเนาะจ้ะ เอาไปลุ้นยอดได้ยอดหมาน้ำสาวปอบจ้ะว่าสิหมาหน่อยหมาหลายจ้ะมื้อนี้ หน่อไม้จ้ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นลำแต่ว่าก็สิไปตัดเอาอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าเอายากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถือกล่องผู้เดียวก็สิถ่ายลำบากเนี่ยจ้ะ เอาไปเผาจ้ะพี่น้องดุนนี่ ต้องแบบมีหลายนออยู่จ้ะพี่น้อง ผู้นอหนึ่งบังข้างในพุ่นจ้ะงามเลยจ้ะพี่น้อง ผู้ แม่นเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง มีนอหนึ่งบักย้ายหนึ่งจ้ะ แต่ว่าการถ่ายทำ ก็สิลำบากแน่จ้ะเพราะว่าถ่ายคลิปผู้เดียวเนาะจ้ะ นอนก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปต้มจ้ะรุ่นนี้ นอนหนึ่งจ้า อุ้ย นี่แต่รุ่นเผาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง สามกอได้กระบัวหลายจ้ะมานี่ เพราะว่าหน่อไม้เพิ่นขึ้นกอเบิดจ้ะพี่น้อง เอามาเบิ่งหน่อไม้ไผ่ไงจ้ะ สิมีบ่หน่อไม้ขึ้นลำเบิดจ้ะพี่น้องได้หน่อหนึ่ง โอ้เพิ่นขึ้นลำเบิดจ้ะ เอาไว้ที่เฮ็ดบังคลามเด้อจ้ะพี่น้อง ได้หน่อนี้เด้อจ้ะ ได้หน่อเดียวจ้ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยหมด หมดก็มี แต่ยอดหมานก็บ่หมานจ้ะพี่น้องหน่อไม้เพิ่นขึ้นกอเบิดจ้ะพี่น้อง ก็สิได้เอาไปแกงแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็เขาไปหาเห็ดก็บ่มีจ้ะก็เลยได้มาหาหน่อไม้สายละ หาหน่อไม้ก็บ่ได้ไปโดมจ้ะพี่น้องเลาะหาตามห้วยตามห้องจ้ะ มื้อเช้าเขาป่าเห็ดเห็ดก็บ่มีจ้ะพี่น้องรออีก 2-3 มื้อจ้ะ จังสิตามมึงอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้องหน่อไม้ที่หามาได้จ้ะก็สิได้เอามาแกงเด้อจ้ะพี่น้องก็สิฝานอ่อนๆจ้ะ เอาไปต้มน้ำให้เพิ่นจืดก่อนค่อยเอามาแกงอีกเทื่อนึงจ้ะ มื้อนี้เมนูกะแกงหน่อไม้ก็ฝานเป็นที่เรียบร้อยจ้ะ เอา ใส่น้ำน้อยนึงเด้อจ้ะพี่น้องก็สิเอาไปคั่วจ้ะ จนได้เพิ่นหน่อไม้เพิ่นจืดเลยจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ที่หามาได้จ้ะพี่น้อง เอามาต้มต้มให้น้ำเพิ่นบกเลยจ้ะเพราะว่าเพื่อให้หน่อไม้เพิ่นจืดเนาะจ้ะก็สินำมาแกงเทื่อนึงเด้อจ้ะพี่น้องอ้าว เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ รอใส่น้ำยานางแกงจ้ะพี่น้องต่อไปก็ใส่น้ำยานางเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำยานาง นำไปแกงจ้ะ เครื่องแกงของเฮาก็สิ มีฟักทองจ้ะบักอื้อแหละจ้ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็สิเป็นเห็ดปวกเด้อจ้ะ ส่วนเครื่องเคียงก็เป็นผักขะแยงกับผักขาจ้ะพี่น้องลูกโดดจ้ะบักพริก แกงธรรมดาบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลาแดกปลาร้าใส่เกลือผงชูรสจ้ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดวิธีการแกงหน่อไม้แซ่บๆจ้ะพี่น้องข้าวเช้าจ้ะ ตำพริกโขลกบ่ให้ละเอียดแห้งเด้อจ้ะ พริกที่ตำแล้วจ้ะพี่น้องเอามันใส่หม้อตามด้วยฟักทองจ้ะ ฟักทองให้เพิ่นสุกเด้อจ้ะพี่น้อง ขอเอาเห็ดปวกมาใส่จ้ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ปรุงรสไว้ทานเลยเด้อจ้ะพี่น้องผงนัวจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ตามด้วยเกลือจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆจ้ะหามาใหม่ๆจ้ะพี่น้องตามด้วยน้ำปลาร้า ปลาแดกบ้านเฮาเด้อจ้ะ หลังจากปรุงเสร็จสิ้นเรียบร้อยจ้ะพี่น้องก็รอให้เนาะ หมึกอื้อสุกให้น้ำยานางสุกจ้ะ หลังจากที่ สุกแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเครื่องเคียงของเฮากะ ผักชะอมกับผัก ขะแยงจ้ะสาวปอบจะใส่สองอย่างเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เอาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่ 16 เข้าป่าหาเห็ดกับบ่หมานจ้ะพี่น้อง ก็ได้มาหาหน่อไม้แกงสู่พี่สู่ สำหรับคลิปวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 สาวป๊อบกะสิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง อาจเป็นคลิปสั้นๆจ้ะพี่น้อง ไปหาเห็ดอยู่ในเมืองกะบ่หมานจ้ะ เห็ดกะบ่ออกแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนกะเริ่มห่างแล้วจ้ะ ฝนบ่ตกเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านสาวป๊อบ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำไว้เด้อจ้า เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ รออีกประมาณ 2-3 มื้อจ้ะพี่น้อง สาวป๊อบสิไปป่าไปหาเห็ดอีกเทื่อนึงจ้ะ ว่าสิมีเห็ดหยังออกแน่จ้ะ เอาสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า